สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมากับ Bugaboo Rama ครับผม
ครับผมช่วงนี้เป็นช่วงสกู๊ปพิเศษนะครับ
ฮะ เป็นช่วงเกี่ยวกับหยิบเรื่องราวในวงการภาพยนตร์ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วมาพูดคุยกัน
ครับผมก็จะสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับในทาง bugaboo dot tv นะครับแล้วก็
ครับ
Channel ใน YouTube ก็จะมีหัวข้ออื่นๆ
ก็
นอกจากเรื่องนี้นะครับที่น่าสนใจ
ใช่ครับ หัวข้อในวันนี้นะครับคือผมตั้งมาจากหนังเรื่องทาสรักอสูรกำลังเข้าฉาย
ทาสรักอสูรคุณจะทำเรื่องอะไรครับสิบหนังทาส
ทำเรื่องปีศาจมั้ง <laughs> หรือสิบหนังอสูรเออเก็บไว้ก่อนตอนนี้ผมสนใจอยู่คนหนึ่งครับตลกฮะคือคุณหม่ำเนี่ยเป็นตลกซึ่งมาทำภาพยนตร์
<laughs> เออ ตลก คุณหมายถึงผู้กำกับของเรื่อง
ใช่ครับเป็นนักแสดงนำด้วยอืมคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่านักแสดงตลกหรือตลกต่างๆตามหลายๆค่ายเนี่ยก็จะมักจะมาเป็นผู้กำกับมาทำหนังกันเยอะแยะมากมายอาทิเช่น
อืม อืม เช่นคุณโน้ตเชิญยิ้ม
ฮะป่าโน้ตก็จะทำกับค่ายพระนครฟิล์มนะครับ
คุณจตุรงค์พลบูรณ์มกจก
อ่าจตุรงค์อ่าคุณจตุรงค์ก็จะทำกับทาง จี ที เอช
ป่าเทพโพงาม
เออป่าเทพทำค่ายไหนอะก็เออก็จะมีหลายๆหลายๆเรื่องซึ่งป่าเทพก็จะบอกว่าเจ๊งอยู่เรื่อย
<laughs> ดึกดำดืส แต่เอาเป็นว่าท้ายสุดแล้วนะครับ
อืม
ตอนนี้เหมือนกับว่าเราจะเหลือตลกทำหนังคนสุดท้าย
ครับนั่นก็คือพี่หม่ำฮะพี่หม่ำจ๊กม๊กของเราพี่หม่ำทำหนังมาถ้านับกันตั้งแต่เรื่องแรกที่กำกับภาพยนตร์คือเรื่องบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมเนาะ
บริการหน้าเหลี่ยมก็ถ้าเกิดนับไปนะครับ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าครบ
อืม
สิบ ปีแห่งการเป็นผู้กำกับแล้ว
สิบปีการทำหนังเบื้องหลังของพี่หม่ำ
โอ้เนาะช่วงนี้ฉลอง
อืม
สิบ ปีเยอะนะครับ มีสิบ
เออ
ปีโรงหนังเฮาส์นะครับอันนี้
เออสิบปีเยอะ
สิบปีผู้กำกับหม่ำจ๊กมก
ปีหน้าก็จำสิบเอ็ดปีพี่หม่ำต่อไป
ตลก
<laughs> จริงๆก็คือเราสนใจตรงที่ว่าเออตลกหายไปไหนตลกที่ทำหนังหายไปแล้วทำไมเหลือแค่พี่หม่ำคนเดียว
อ่ะ คุณว่าทำไมหายไป
อ่าในมุมผมดีกว่าผมมองพี่หม่ำเขาทำหนังอารมณ์เป็นภาพยนตร์ไงขณะที่คนอื่นๆเขาจะมี
คืออารมณ์ภาพยนตร์แปลว่านะครับเวลาเล่าเรื่องเนาะมีลักษณะมีเรื่องให้เล่าใช่ไหมครับมีการใช้มุมกล้อง
อืม อืม
มีวิธีการเล่าเรื่องใช้ตัดต่อภาพ แบบที่เป็นมูดของภาพยนตร์
ครับ
แล้วคนอื่นเป็นยังไง
คนอื่นก็จะมีอารมณ์เป็นตลกนะฮะก็คือเล่าเป็นแก๊กกันไปแก๊กต่อแก๊กอย่างเช่นซีนนี้มาอ่ะก็ต่อ
เป็นแก๊กแล้วมาต่อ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 กัน อันนี้ของใครครับเหมือนใน
หลายๆคนจะเป็น <laughs> ตลกส่วนใหญ่ที่ทำหนังมักจะเป็นแก๊กต่อแก๊ก
หรือบางทีก็เป็นพวกหนังเพลงไปเลย
เออหนังอ่าถ้าเป็นพี่โน้ตป่าโน้ตก็จะออกเป็น เอ็ม วี เพลงลูกทุ่ง
ทีนี้แล้วอย่างหลายๆคนที่เป็นตลกแล้วทำหนังแล้วเขา หายไปเพราะอะไร
ก็อาจจะนายทุนเห็นว่าไม่ได้เงินเท่าไหร่แล้วก็อาจจะมองมองในเรื่องสมมุติว่าอย่างอย่างคุณจตุรงค์ทำกับ จี ที เอช เนี่ยเขาก็จะมองเรื่องบทเรื่องอะไรว่าเออน่าสนใจไหมมีความน่าดูแค่ไหน
หรือเป็นพิษของหนังเรื่องกระดึบ
กระดึบนั้นเขาก็อาจจะโยนทิ้งไปแล้วก็ได้ <laughs> ก็เป็นหนังของ จี ที เอช เรื่องหนึ่งซึ่งซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายของคุณจตุรงค์อืม
อืมครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าคนอื่นเขาอาจจะยุติการทำหนังหรือทำอย่างอื่นอาจจะมีช่องทางอื่นเช่นไปทำทีวีดิจิตอล
อืม ใช
กลับไป่ทำรายการ channel ตลกหรือเปล่าทีนี้แต่ทีนี้เนี่ยคุณหม่ำยังได้ทำต่อไปเพราะว่าอะไร
เออคือ ก็ก็มี คุณกำลังจะบอกว่านี่นายทุนหนุนหลังเหรอ
เออเพราะอะไรอยากรู้ว่าหรือว่าเป็นไปได้ไหมว่าหนังพี่หม่ำยังประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็คือหนังของ คือคือพี่หม่ำมีจุดเด่นนะครับ คืออันที่หนึ่งเลยแน่ๆก็คือรู้จักหนังก่อนเลย คือคือถ้าเราได้ดูหนังของพี่หม่ำกำกับเนี่ยเขาจะมีทางหนังชัดเจน
อ๋อใช่พี่หม่ำเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาเป็นคนคลั่งไคล้หนังมากและสะสมหนังไว้เยอะมาก
เขาชอบดูหนังมากเออเขาเป็นคนดูหนังเยอะมาก เคยสัมภาษณ์เขาพี่หม่ำบอกว่า เฮ้ยผมดูหนังดูหมดเลย เรื่องนั้นเรื่องนี้ผมก็ดู แล้วเขาก็จะมีอารมณ์ของการความชอบดูหนังส่วนตัวและซึมเข้าไปในสายเลือดแหละ
เออผมนึกได้อย่างหนึ่งนะคุณตั้ม
ครับ
ว่าเวลาดูหนังพี่หม่ำแต่เรื่องที่ดูมาเนี่ยหนังทุกเรื่องพี่หม่ำมันเหมือนจะแบบไปเชื่อมโยงใกล้เคียงกับสิ่งที่เราเออแบบ ชื่นชอบในอดีตหรือเปล่าอย่างเช่น
อ่ะ
เช่นบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมเนาะมันก็จะดูประมาณพวกประมาณอารมณ์พวกเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้โหดเร็วดี
เออคุณนึกถึงเรื่อง อืม อืมฮึ
ใช่ไหมครับ
ครับวงคำเหลา
ถ้าเกิดเป็น วงคำเหลาเนี่ยคล้ายๆพวกบ้านทรายทองเนาะ
อืมฮะ ก็เป็นบ้านไทรทองแบบแรงๆนิดนึง
นะครับ คือเหมือนกับเอาทุกอย่าง
แหยมยโสธรนะ
เออคล้ายกับอะไรเนาะ
มนต์รักลูกทุ่งฮะเออจะชัดเจนมากก็คือ
มรลูกทุ่งอืม ครับ
ก็คือหยิบเรื่องราวที่คุ้นๆกัน
แล้วก็ล่าสุดนี่คือล่าสุดทาสรักอสูรคล้ายกับอะไรหนังคุณพี่เปียกพี่สาร
ทาสรักอสูรก็หนังพี่เปียก อีสานก็คือประมาณพวกอ่ารักอะไรต่างๆ
นะครับ
รักโหดๆเออใช่อารมณ์นี้
จำเลยรัก
ก็คือจริงๆ
อืม
อารมณ์ของพี่หม่ำฮะก็คือจะเป็นคนทำหนังโดยมีพื้นฐานคนชอบดูหนัง
อืม
แล้วเขาก็เป็นแก๊กตลก คือแก๊กตลกที่เห็นอยู่ในหนังอย่างวงคำเหลาเนี่ยมันเลวร้ายมากเลยนะ คือคือหมายถึงว่าแก๊กที่เลวร้าย แต่ไม่ใช่หนังเลวร้าย
อืม
คือเราจะเห็นบ้านไทรทองอ่ะสวยหรูดูดี ทุกคนมีชาติตระกูลสูงส่ง แต่พอมาทำเป็นวงคำเหลาปุ๊บ ทุกคน <laughs> เติมทำสิ
พฤติกรรมแบบเอาเป็นว่านะครับคือถ้าพูดถึงความเป็นหนังตลกนะของพี่หม่ำเนี่ยถ้าเอาไปเทียบเคียงกับตระกูลหนังตลกนะเราจะเห็นได้เลยว่ามันมีองค์ประกอบที่น่าประจบใช่มันมีองค์ประกอบที่น่าจะประสบความสำเร็จหลายอย่างประการแรกเนี่ยนะครับหนังพี่หม่ำเป็นตลกที่เรียกว่า
อืม ตระกูลหนังเลยเนาะอืม เช่นหนึ่ง
slapstick comedy
เอาแล้ว
slapstick ก็คือคำว่า slapstick ก็คือเหมือนเอาไม้ไล่ตีกัน
อ๋อ
ก็คือพูดง่ายๆครับคือตลกเจ็บตัว
ตลกเจ็บตัวครับง่าย
เป็นหนังที่คนดูคนดูเนี่ยดูแล้วจะรู้สึกขำที่เห็นตัวละครมันแบบเจ็บตัวทำร้ายกัน
ๆอืม โดนเออโดนหยิบถาดมาฟาดหัว
เอาเท้าถีบหน้า
เออเอาโอ่งมาขว้างใส่
ใช่ไหม ใช่อันนี้คือเป็นคนคนไทยชื่นชอบแบบนี้นะครับ
อืม นี่คือตลกแบบ
เจ็บตัว
เจ็บตัว
ถัดมาในอารมณ์ของพี่หม่ำจะมีเขาเรียกว่าเป็น parody
พาโรดี้ฮะ
นะครับ ก็คือเป็นตลกแบบล้อเลียน
ล้อ <laughs> ครับ
ใช่ไหมนะครับพี่หม่ำจะทุกเรื่องจะมีลักษณะของการล้อเลียน
ฮะ ครับ ก็คือคือเรียนเรียนแบบคือสิ่งที่มีอยู่แล้วอ่ะ แล้วก็เอามาเล่าใหม่ในมุมของเขา แล้วก็ล้อไปว่าอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่อย่างเช่นกรณีทาสรักอสูรเนี่ยเนาะ
อืม
เราจะคุ้นกับในหัวที่แบบเท่ๆใช่ไหมครับตัวใหญ่ๆกล้ามล่ำๆหล่อๆนะครับแล้วก็แต่เรื่องนี้กลายเป็นไปเป็นพี่หม่ำ
ในหัวที่เป็นแบบอืม ฮะ ก็กลายเป็นพี่หม่ำนั่นแหละฮะ พี่หม่ำนั่นแหละ
นะครับ หรือเรื่องบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมเนี่ยเราคุ้นกับพวกเออเป็นองครักษ์เจ้าพ่อใช่ไหมครับเท่ๆใส่สูทมา
ครับ อืมเป็นมาเฟียเจ๋ง
นี่เปิดตัวปุ๊บกลายเป็นพี่หม่ำ
ๆอืม
เดินหน้าเหลี่ยมมาอ่าอะไรเงี้ยสุดท้ายซึ่งหนังไทยหลายเรื่องก็เป็นเขาเรียกว่า
ฮะ
clown comedy นะครับ
คราว
ครับ C L O W N clown comedy ก็คือเป็นหนังตลกที่มีตัวละครเหมือนตัวตลกอ่ะ
อ๋อ อืม
นะครับเช่นบางคนเดินปรากฏตัวในฉากก็ขำแล้วอ่ะนะครับ
อืม เหมือนอีเจ้ย
อะไรอย่างเงี้ยตัวตลกอย่างเงี้ย
อีเจ้ยในแหยมยโสธรโผล่ขึ้นมาอ่าเราขำแล้วอืม
ใช่ครับ ใช่ใช่เขาจะมีลักษณะแบบนี้ซึ่งมันเป็นองค์ประกอบที่คนไทยชอบทั้งนั้นเลยนะครับ
อ๋ออืมนั่นก็หมายความว่าตั้งแต่บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมมาจนถึงทาสรักอสูรแต่เดี๋ยวผมถามนิดนึงโป๊ะแตกเกี่ยวอะไรด้วย
ทาสรักอสูร โอ้โป๊ะแตกนี่นะครับ
โป๊ะแตกนะ
โป๊ะแตกเป็นหนังที่ผมชอบมากจริงๆจะเอาอย่างนี้ครับถ้าเกิด
เดี๋ยวนะ โป๊ะแตกมันติดอะไรอยู่ในสามข้อไหมคุณ
หนึ่ง
อ่า
โป๊ะแตกมันเป็นมันเป็น <laughs> คุณคุณเห็นตัวละครโป๊ะแตกแล้วคุณไม่ขำเหรอ
คุณ คุณขำของคุณคนเดียวแล้วเนี่ยคุณคุณนึกถึงป่าเทพกำลังล้อเลียนกับตัวเงินตัวทองใช่ไหม
โป๊ะแตก คือโป๊ะแตกเป็นหนังตลกที่พูดถึงคุณภาพเนาะคนด่ากันเยอะนะครับด่ากันเยอะแต่ถ้าพูดถึงไปดูเพื่อเอามุกตลกแบบชาวบ้านชาวบ้านคาเฟ่เนี่ยนะครับโปนตรงผมขำไม่หยุดเลยอ่ะ
อ่ะ อืม ครับ คือโป๊แตกเนี่ยถ้าเทียบ
เขา improvise เออ improvise ด้วย
ถ้าเทียบกับของเมืองนอกเทียบกับฮอลลีวูดเทียบกับตะวันตกสามารถเทียบเคียงใกล้เคียงกับ Jackass เลยครับ
Jackass
Jackass the Movie ฮะคือ
คุณรู้ไหมว่า Jackass แปลว่าอะไร
ไม่รู้เดี๋ยวผมจะคุณจะแปลได้ไหมเนี่ย
แปล Jackass แปลว่าเหมือนกับคนที่ชอบทำอะไรโง่ๆไร้สติ
อ่ะ อืม
นะครับ
ครับแต่ว่าโป๊แตกก็คือคือเหมือนกับหนังที่ไม่มีเส้นเรื่องชัดเจนแต่
นะ เอา มุกมาต่อกัน
แต่ผมว่ามันก็คล้ายๆจริงๆนะคล้ายๆ Jackass อะเออแล้วก็อารมณ์ของพี่หม่ำก็คือ
คล้ายๆคล้ายๆและผมคิดว่าตัวละครที่แสดงไอ้เรื่องโป๊ะแตกเนี่ยนะครับ
ยังอยู่อะ ครับ
ขำกันเองด้วย
อ๋อคุณกำลังบอกว่าจริงๆเขาไปตั้งกล้องเฉยๆแล้วไปหัวเราะกันเอง
ไม่แล้วผมรู้สึกว่าคนหัวเราะได้สดมากในเรื่องคือเหมือนขำกันเองอ่ะคืออาจจะปล่อยให้ตัวละคร
นะ
improvise นะครับแล้วก็ improvise คือแบบด้นสดเนาะแสดงสดแล้วเขาขำกันเองแต่ก็ถ่ายเป็นหนัง
อืม ก็เป็นเป็นอีกหนังอีกหนึ่งเรื่องที่พี่หม่ำกำกับโดยใช้อารมณ์สดหน้ากองถ่าย
ใช่
คือมีการเซตน้อยมากถ้าเทียบกับวงคำเหลาหรือว่าเรื่องล่าสุดอย่างทาสรักอสูรหรือแหยมยโสธร
ใช่ นะครับหนังพี่หม่ำส่วนใหญ่แล้วจะประสบความสำเร็จ
อืมเจ็ดสิบถึงแปดสิบล้าน
ใช่
คือพี่หม่ำ
จริงมีเรื่องที่แตะร้อยล้านก็มีนะใกล้ๆร้อยล้านอย่างเช่นมีแหยมภาคหนึ่งนะครับแล้วบอดี้การ์ดหน้าเหรียญเนี่ยก็ไปใกล้ๆร้อยล้าน
อืม อืม อืมถ้างั้นเราก็คือมองกันว่าจริงๆสาเหตุชัดๆที่ทำให้พี่หม่ำยังคงอยู่มากกว่าตลกคนอื่นๆก็คือหนึ่งคือความที่เขารักหนังนั่นเอง
รักหนัง
แล้วที่สำคัญพี่หม่ำเขารักหนังไทยมากอ่ะ
อืม
เวลาเวลาเขาทำหนังแต่ละทีแต่ละทีเนี่ยก็จะมี มีการปล่อยมุกทั้งทั้งที่ว่าทั้งสามข้อที่พูดมาเลยฮะแล้วก็
อ๋อผมยังจำได้ถึงถึง
ครับ
<laughs> ตอนที่มีข่าวที่หม่ำแก้ผ้าวิ่งรอบอนุสาวรีย์
คุณเป็นอะไรคุณชอบอะไรแบบนี้ใช่ไหม
<laughs> ตลกในการโปรโมทอะนะครับเขาคือคือนอกจากตัวหนังของพี่หม่ำจะโอเคกับคนไทยที่ดูหลายคนแล้วนะครับแล้วก็วิธีการโปรโมทการเข้าถึงคนดูอะนะครับอาจจะต้องชมทุกทีมงานหลายอย่างด้วยทำให้คนสนใจและอยากดู
อ๋อ ครับอืม อืมฮึ ครับ อืมจริงๆพี่หม่ำเก่งมากอย่างเรื่องของการเลือกเพลงมาใส่ในแหยมยโสธรเองก็ตามนะนี่คือเท่าที่ผมทราบมาคือพี่หม่ำเขาไปคุมเนื้อหาอย่างเพลงเพลง
อืม สี่คนมาสี่คน
สี่คนสี่คนเนี่ยจริงๆสี่คนในในภาษาอีสานมันสามารถเป็นคำสองแง่สองง่ามเนาะแล้วก็มีความหมาย
<laughs> อืม
อ่าสักอย่างหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการคิดของพี่หม่ำเขาเขาเริ่มล้ำไปแล้วแล้วก็เริ่มมีอะไรที่มากขึ้นมากขึ้นอย่างทาสรักอสูรเองเนี่ยผมเท่าที่รู้มาก็คือว่าพี่หม่ำนั่งเฝ้าหน้าจอเวลาช่วงที่ตัดอ่ะคือเขานั่งนั่งดูจังหวะตัดต่อเป็นแล้วด้วยอ่ะคือเขาไม่ได้แบบหน้ากองเซตอ้าวไปถ่ายจบอะไรอย่างงี้ไม่ใช่แล้ว
อ่า อืม อืม เอาเป็นว่าถ้าเกิดเรื่องทาสรักอสูรเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จเราก็จะได้ดูหนังพี่หม่ำต่อไปอีก
เรายังถึงไม่ประสบความสำเร็จอย่างไรผมก็เชื่อว่าเราก็คงยังได้ดูหนังพี่หม่ำต่อเพราะว่าพี่หม่ำไม่ได้เป็นแค่ผู้กำกับเบื้องหลังไงฮะก็ยังมีการแสดงเบื้องหน้า
แล้วก็ผมเชื่อว่าเขายังมี
อย่าลืมว่า พี่พี่หม่ำมี Workpoint อย่าลืมว่าพี่หม่ำมีเสี่ยเจียง
อ่า มีสามมงคลฟิล์มอ่านะฮะ
อ่าอ้าวเป็นว่าวันนี้สกู๊ปของเราพูดถึงพี่หม่ำกันมาว่าสิบปีของพี่หม่ำมีอ่ะมีอะไรบ้างมีบุคลิกของหนังแบบหม่ำจะเป็นยังไงแล้วก็เราก็ยังเชื่อว่าตลกทำหนังยังมีช่องทางอยู่นะครับ
ครับ ครับ
เราอยากจะเห็นเนาะ
ก็คิดว่าพี่หม่ำก็คงจะไม่ใช่คนสุดท้ายนะ
อืมอ่ะเหรอ
อาจจะมีอีกอืม
ก็คือณตอนนี้เป็นแค่คนสุดท้ายที่เหลืออยู่จากในรุ่นเดียวกันครับแล้วก็เรามาติดตามต่อไปว่าพี่หม่ำจะมีอะไรอีกบ้างในอีกสิบปีข้างหน้าเรามาคุยกันยี่สิบปีของพี่หม่ำ
ใช่ อ่ายี่สิบปี
ครับผมพบกันสกู๊ปหน้าครับ
<laughs> ครับ